แปดแบบนี้ชิบหายแล้วกูก็แปดมาดิ กูก็แปดมาดิ เฮ้ย กูมีคูณสี่กูมีคูณสี่กูมีคูณสี่โกงไปโกง โอ้โห กูมีคูณสี่แล้วดอกนี้สองไม้ต่อกูคูณเข้าโอ้ยมันได้อย่างนี้แล้วกูใส่หนักไปด้วยครับ กูใส่หนักไปด้วยครับผมวู้ สะใจเว้ยสะใจเว้ยกูบอกแล้วสองตัดกูบอกมึงแล้วว่าสองตัด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันฮะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผมเข้าสู่ช่อง Bet GoD ครับ ช่องที่ทำให้คุณลุ้นทุกกดเสียวทุก bet มันไปกับเราครับผมนี่ครับ อยู่ในค่ายเกม Evolution Gaming Live Casino สดฮิตของฝั่งประเทศยูโรปผมวันนี้ครับจะพาทุกคนนะผมไปลุยกับ Lightning baccarat หรือเขาเรียกกันว่า baccarat สายฟ้ากันอีกแล้วครับ วันนี้บอกได้เลยครับว่านะฮะเราจะมาตามล่าหาตัวคูณนะครับสามใบ ขอสามใบมาแบบเนียนๆถ้าเกิดว่ารอบเดียวมาสามใบจบเลยเนี่ยผมเอาแบบนั้นนะผมซึ่งปกติแล้วกูเคยได้แค่สองใบสูงสุดแล้วก็แม่งมายากมาก แล้วสามใบกูถ้ามาทีนะโอ้โหกูบอกเลยว่า อย่าว่าสายฟ้าผ่าเลยกูว่าทอร์นาโดผ่าแล้วผมไปไม่พูดทำทำเพ้อลุยครับทุกคนนะ มา baccarat นะผมแล้วก็นี่เลย Lightning วันนี้คนเล่นเยอะอะ คนเล่นตั้งเจ็ดร้อยกว่าคนอ่ะ อืมลุยครับ ปรับภาพก่อนโอ้ย ถือว่ามันกำลังดีนะทุกคนสองตัวตัดเนี่ย pattern สองตัดหมดเลยเนี่ย สองตัดหมดเลยแล้วลุ้นเข้าคูณเอาเนี่ย โอ้โหนี่ยากแล้วไปไหนดีปึ๊บปึ๊บไปแดงแล้วกัน ขออนุญาตไปแดงครับใส่เบาๆไปแล้วกันนะป้าบ ป้าบ ป้าบป้าบ ไป ขออนุญาตใส่เบาๆไปแล้วกันนะ ไปที่แดงครับ คูณห้าสูงสุดครับผมสามใจครับ
Oh yeah!
สามโอ้โหฝั่งนู้นเก้าชิบหายแล้ว เรียบร้อยนะครับผมไม้แรกโดนไปแล้วนะครับแต่ว่า pattern สองตัวตัด สองตัวตัดมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนแรกมันมาตัดอย่างนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวมาดูครับพอกูมาปุ๊บมันจะตัดให้กูไหม อยากเพิ่มตรงนี้ เพิ่มความมั่นใจกูใส่เพิ่มอีกเลยมา ว่าแม่งต้องสองตัวตัดแน่นอนเว้ยทุกคนเว้ย มึงต้องมั่นใจ ในมือเราครับ กดแล้วไปดูฮะ ถ้าไม่มาดอกนี้แสดงว่าแม่งกูซวยจัดๆเลย กูซวยจัดเลย ปั๊บโอ้โหขึ้นแปดแบบนี้ชิบหายแล้วกูก็แปดมาดิกูก็แปดมาดิเฮ้ยกูมีคูณสี่กูมีคูณสี่กูมีคูณสี่โกงไปโกง โอ้โห กูมีคูณสี่แล้วดอกนี้สองไม้ต่อกูคูณเข้าโอ้ยมันได้อย่างนี้แล้วกูใส่หนักไปด้วยครับกูใส่หนักไปด้วยครับผมวู้ สะใจเว้ยสะใจเว้ยกูบอกแล้วสองตัดกูบอกมึงแล้วว่าสองตัด player แล้วกัน player แล้วกัน โอ้โหลงแดงไม่ทันครับ โอ้โหนี่ฮะคูณแรกเรามาเลยครับบอกแล้วครับสองตัดเน้นเนียนนะครับผมเนียนเนียนเลย คูณแปดสูงสุดเว้ย คูณแปดสูงสุดเว้ยทุกคนฟับโอ้ queen มาอย่างไหนอ้าว queen ดำฟับแปดมาแล้วดอกนี้โอ้โห win ไป แต่อันนี้ยาก เราต้องไปแดงครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเกิดปุ๊บรอบหน้าเราจะได้สองตัดไงเออเราต้องไปแดงดอกนี้เราต้องไปแดงทุกคนไปแดงไปแดง ไป เปลี่ยนคนนะเพราะถ้าเกิดเราไปน้ำเงินเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าเอ้ยแม่งมาน้ำเงินแน่นอนว่ะเราตามน้ำเงินไปปุ๊บ มันมาจริงโอเครอบหน้าเราต้องไปแดงอยู่ดีถ้าเกิดเรามาแดงตั้งแต่แรกเนี่ยเผื่อแบบเราลุ้นปุ๊บตัวเนี้ยมันขึ้นแดงเราจะได้แบบ ถ้าเกิดมันขึ้นน้ำเงินมาเราจะได้แดงสองตัดเหมือนเดิมเลยอย่างนี้เลย step เดิมฮะปั๊บโอ้โหไม่มีคูณ ปั๊บ ตัดแต้มมันหน่อยโอเคตัดโอ้หนักกว่าเดิมคูณหนักกว่าเดิมโอเค ตามแผนครับ ขึ้นน้ำเงินสองเหมือนเดิมเลยสองตัด สองตัดทุกคน ไปสองตัด มั่นใจเลยดอกนี้มั่นใจเลย ดอกนี้กูมั่นใจเลยสองตัดแดงเหมือนเดิมเว้ย มาเว้ย สองตัดแดงเหมือนเดิมฮะ คูณห้าสูงสุดครับ ปั๊บ ปั๊บแปดมาแล้วแปดมาแล้วโอ๊ยชิบหายแล้วทุกคนไม่มีแต้มทั้งคู่เอาละไม่มีแต้มทั้งคู่โอ้โหมันแปดเรียบร้อยสองตัดกูไม่มาแล้วดอกนี้ไปเบาๆแล้วกัน เล่นไม่ได้แล้วดอกนี้เล่นไม่ได้แล้วนะครับไปเบาๆเหมือนเดิมอะทบเดิมไป ครับใส่ทบเดิมไปฮะ สามตัวฮะตัดไม่ตัดเดี๋ยวรู้กันครับ ตัดไม่ตัดเดี๋ยวรู้กันนะฮะ ทบเดิมไปเลย ดอกนี้มันมันขึ้นมาสามมันขึ้นมาสามมันจะมังกรป่ะทุกคน ทุกคนว่ามันจะมังกรปะ มังกรตัวบักเอกปะทุกคน คูณแปดสูงสุดนะสี่จิกนะ โอ้โหขึ้นเก้ามาแบบนี้ชิบหายกูแล้วโอเค โอเค ตัดแต้มไป โอ้โหแม่งเอ้ยมังกรว่ะไหนลองตามมังกรดิ พอไปปุ๊บมันตัดนี่ไม่เอานะ ลองตามมังกรไปทุกคน ลองตามดิมังกรมันจะมาหรือเปล่า โอ้โหนี่เราจะโดนที่เราได้คูณมาคืนโดนคืนแล้วเนี่ยถ้าโดนไปนี้ครับรอบหน้าใส่เบ็ดปกติแล้วไม่ได้แล้ว แม่งให้คูณเราไหมเดี๋ยวแม่งเอาคืนเราหมดเลย เออเล่นได้เป็นเย็นได้พอจำไว้ครับเล่นได้เป็นเย็นได้พอครับ เออเราต้องอย่าโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหเรียบร้อยกูมาปุ๊บตัดปั๊บกูก็งงเหมือนกันนะว่าเพราะอะไรครับผมเธอจึงทิ้งฉันไปฮะโอ้โหมาเป็นเพลง น้ำเงินไปทีแล้วกันมา โดนไปนี้กูก็พอแล้วแหละไม่เล่นและแม่ง pattern แตกไปหมดเลยนะครับ pattern เราแตกไปหมดเลยอะ เออ มา ดอกนี้ เจอน้ำเงินมาแบบงงๆ แล้วก็ตัดด้วยแดง โอ้โหบอดสนิทครับโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหฝั่งนู้นคูณสามด้วย พอกันทีครับทุกคนนะอาไปใส่เบาๆไป ใส่เบาๆไปแล้วกันนะทุกคนนะโอ้โหเจอแบบนี้แย่เลยครับ แม่งเปิดคูณไม้กูแล้วกูโดนคูณไม้นี้ไป อือหือ ฉันละเสียใจจริงๆที่ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ มาไม่เป็นไรครับค่อยๆเล่นไปใหม่เว้ยทุกคนเว้ย โดนลวดเลยกี่ไม้วะเนี่ย โอ้โหแล้วกูโดนยาวแน่กูโดนยาวแน่ อย่างนี้ โอ้โหเสมอไปดิ
No.
เรียบร้อย แดงปะไปแดงปะทุกคน แดงปะอ่ะกูใส่หนักด้วยเลยดอกนี้ปะ ดอกนี้ใส่หนักไปเลย ถ้าโดนพอครับวันนี้ ถ้าโดนพอเลยนะ จำไว้ครับเล่นให้เป็นเย็นให้พอครับรู้ว่าเล่นไม่ได้ก็พอพักเลิกแม่งฮะ โอ้โหแล้วไม้นี้คือแบบว่า คือเราเราได้คูณเสร็จปุ๊บ เรามาเสียทรงตรงนี้เลยโอ้โห เจอแบบนี้จะล่องนะฮะ โอ้โหแล้วฝั่งนั้นคูณสี่ด้วย อ้าวดูกัน โอเคกูวินนะโอ้โหฝั่งนู้นคูณสองใบครับทุกคน ฝั่งนู้นคูณสองใบเลยครับ อันนี้ยากนะแต่คิดว่าต้องเป็นตัดน้ำเงินน่ะ ลองดูตัดน้ำเงินไป ลองดูตัดน้ำเงินไปครับทุกคนฮะ ลองดูตัดเงินไปครับ ปั๊บแปะอุ้ยคูณสองคูณสอง คูณสองครับผมโอ้โหเสมอ โอ้โหเสมอคูณสิบโอ้โหอะไรเว้ยนึกว่าจะได้คูณสองแล้วไม่ได้คูณเสมอฮะ โอ้โห วันนี้เข้าคูณสองรอบนะครับสองในสามนะฮะถือว่าดีไหมเหรอก็ดีนะแต่ว่า เรามาโดนช็อตอันนั้นน่ะแทบจะร้องฮะ มา น้ำเงินไปต่อ ห้ามาโอ้โหมันขึ้นเก้า เรียบร้อยมาแบบนี้ฮะไปแดง ใส่แดงไปครับถ้าโดนพอได้ไปต่อ ไป ไปไปไปนะฮะ มันคือมันมาสวยมากเลยนะเว้ย pattern นะดูดิสองตัดสองตัดสองตัดคือตามสวนตามสวนตามสวนตลอดอ่ะ ได้เลยนะฮะ มาครับดอกนี้ครับ มังกรจะยาวหรือเปล่า โอ้โหคูณเจ็ดเฮ้ยแล้วคูณด้วยเราคูณสามสิบหกเท่าด้วยครับ แต่ดอกนี้ ได้คูณคูณแดงสามสิบหกเท่านะแต่ว่าเราโดนนะครับผมมายังได้ต่อไหมเหรออีกไม้หนึ่งแล้วกันคิดว่าแดงอ่ะเบาๆไป ใส่เบาๆไปแล้วกันนะ แดงไป วันนี้โดนครับตอนแรกเปิดคูณอย่างสวย มาโดนแบบว่างงๆขอนแบบงงๆตรงนี้เลย ปั๊บ โอเค โอ้โห โอ้โหมันแปลก โอเคครับผมวันนี้ครับบอกได้เลยว่านะฮะเราเข้าคูณ เอ่อมันมีคูณมาสี่รอบนะครับผมเราเข้าไปสามนะฮะแต่ว่าเรามาโดนเรามาพลาดตรงเนี้ยช็อตตรงนี้แบบรัวๆเลยเนี่ยปั๊บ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 แม่งยาวมาแบบงงๆฮะ พอเราจะไปตามมังกรมันก็ดันตัดนะครับผมแล้วก็มาพลาดคูณตรงนี้ผมไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวรอบหน้าครับ Right Tiding baccarat เราจะกลับมาจัดใหม่ให้หนักๆกว่านี้เหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับผมและเกิดชอบมากๆก็จะแชร์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ